เออ เศร้า <laughs> เศร้าเศร้าเศร้าสวัสดีครับเออมาพอกับเศร้าเลย แล้วง่วงกินน้ำครับอากาศร้อนก็เลยเศร้าครับมันเป็นหยัง แดด <laughs> ไปกินน้ำกันเลย เอ้ย ไปเฮ้ยเฮ้ย เอาเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 น้ำท่วมครับแถวนี้ ไม่น่าครับ น้ำหงครับน้ำหงกินน้ำเอ้ย เอ้ย ไปไป เอ้ย เอ้ย เอาเลย เอ้ย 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 เอาเลย เอ้ย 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 อืมอืม เอ้ย
อะไรมัน พูดมันกลับไปฝุ่น
เอ้ย
คนละเจ้า ตัวนั้นของเฮาบ่วะ
นี่นั่น เอ้ย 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 ลงลง ไปน้ำ
ฝุ่นไปกินฝุ่นได้มันบ่มีเบ็ดเพิ่นดอกทางฝุ่น
อืม เฮ้ย มามา มาหน่อย
กินแล้วก็อวยขึ้นนั่นก็
มา ไปดู เอ้ย ดู มาทำไม มันบริกินน้ำบ่อยู่ตัวเอ้ย เอ้ย ว่าสิลงพุ่นก็คือยังมีคนตกเวียดอยู่พุ่นไหมกุก นมงัวไหมนั่น มันสั้นได้เหรอ เนี่ย เอ้ย ยังดอก ทำนั่นละเลี้ยวละ
มันกินแล้วมันก็หนีไปก็แล้วดอกมันเบิดซ้ำนี่ละ
อืม เอ้ย กินเทื่อเดียวเท่านั้นละมื้อนี้ <laughs> มื้อแลงจักสิได้กินบ่ยามใดเฮ้ย ลง เฮ้ย ลง
ซุ่มนั่นคันได้กินน้ำเดียวคันอวยไปฝุ่นมันไปจนหอดพูนเลยปลาไผ่แม่เงี้ยนางของเก่าเรือสะพานเลย
อ่ะไปไปไป
มันบ่อยากมา
เอาหัน มันอวยไปบ่
มันไปกินแล้วมันก็อวยไปจังสันซุมือ มันบ่อยากไปเลยหันกุ้มไล่มันไปฝุ่นบ่ไปบ่ได้มันบ่หูคำ
หมู่นี่มันคือรัดบ่อยู่เถอะ นี่ต้องสุด ต้องสุดต้องสุด เออ ไม่เห็นเลย
อยู่ทางหมดใกล้ๆ ลัดน้ำมากกว่า ว่านไปกินน้ำแล้วก็ไปฝุ่นทีละฝุ่นฝุ่นกันกับ ลัดอวยมาฝุ่นไปฝุ่น
ว่านไปทางไห้
ไปหอดลงแค่
ไปลุยน้ำอยู่หน้าเจ้าโอ้เลิกเตือวะ
น้ำท่วมกันแท้หรอบ่
ล้นจนว่ากันเที่ยเทิงนี่ว่า
กกสังไหม
ฮะ
คนแท้กกสังไหม
ท่านได้ถ่วม
มันท่วมแต่ข้างล่าง
เออ พวกสังมืออื่นมือฮื้อก็สิบ่มันเรียบร้อยอยู่บ่
เห็นเหือพลบออยู่หัน
มันจมบ่บ่เห็นมันน้ำท่วมเจ้าว่าเขานางมาและเด้นี่
อืม
ได้ญาติได้ไปมุดเอาเหืออยู่คน คือจังไดหรือเราไปเปลี่ยนอันใหม่
เพิ่นว่าเพิ่นเอามาไว้สูงอยู่เลยล่ะเพิ่นว่า
ตี
จักสูงซ้ำใด
สูงทางข้อเขานั่นล่ะเห็นอยู่แต่ว่าบ่ฮู้มันไปยับอีกไป มันบ่เห็นแล้วมันน้ำมันท่วมขึ้นมาสูงเหรอ
ก็บ่ไปหอดจักเทื่อแล้วมันพาไปหอดนี่ก็ไปหอดนี่ละมือ มือก่อนนั่นก็ไปหอดนี่หอดหน้าไม่งี้คู่มันก็อยู่หันเบิดมือก็ตางหัวมันแล้ว
<laughs> พุ่นก็บ่มีหมองอะไรน้ำท่วมหมด กินอยู่นี่ครับนะ ระดับน้ำก็สูงแล้ว ตั้งแต่ให้เบิ่งครับนะ ให้กินน้ำยังสิอยู่ครับนะเพิ่นบ่ทันได้กินน้ำ กินแล้วเขาเป็นหยังดอกกินแล้วก็อยู่แถวนี้ล่ะ กินแล้วก็กินอยู่นี่ล่ะ เนาะ อึ๊บอ่าเป็นจังได๋ เห็นพักผ่อนอยู่นี่นะครับนะบ่ได้ไล่ดอก กินแล้วก็กินอยู่นี่ ดับน้ำครับพี่ อีกบ่กี่มื้อครับนะ บ่เกินอาทิตย์หน้าจะขึงฟังบนนะครับนะแต่น้ำยังขึ้นอยู่ซุมื้อจังซี่นะ น้ำยังขยับอยู่เรื่อยๆจังซี่ น้ำแล้วก็น่าจะแล้วมือครับเนี่ย ทางนี้ก็ตกเบ็ดกัน อาสะพานกันหลายพวกกันครับนะ ปากหอยสั้นเขาก็น้ำเข้าไปแล้ว น้ำเริ่มวนตรงนี้ครับนะ ไม่ติก เป็นไรออกมาครับนะ นี่เอาเมติก อยู่นี่ อยู่เลาะฟังบไดอยู่ไส กินเครือแถวนี้ครับแม่ติ๊กบ่ไปไกลครับเพิ่นกลับบ้านเพิ่นก็ได้กินหญ้าอยู่บ้านเนาะก็เพิ่นสิบ่ฟ้าวนะครับนะ ก็จะกิน กลับไปกลับมาอยู่นี่แล้วมื้อไปครับนะ SanMinifarm นี่คือฮอดบ้านบ่มีหยังครับ มีแต่ฟางเท่านั้นนะ อยู่บ้านก็มีแต่ฟางอ้าวแดดมาอีกแล้ว <laughs> แดดเปรี้ยงอีกแล้ว ก็ได้กินได้อยากอยู่ครับนะนี่ นี่ พอแล้วมือไปอยู่ครับเนาะช่วงนี้เริ่มจะจำกัดขึ้นมาเนี่ยครับที่เลี้ยงเริ่มจะ น้ำมาครับที่เลี้ยงก็เริ่มจะน้อยลงนะ แดดก็จะร้อนครับลงด้านล่าง ล่างนี่ก็บ่ค่อยมีหยังหรอกครับพี่ลงมากันแล้วพุ่น โซนนี้ หมานครับ
เออไปแน่อยู่พอได้คนนี่ละพอได้เกี่ยวแรงอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ได้หลายคือเขา
เรื่องสะพานคือบ่เนาะเขามันห่อนเนาะ
โอ้ยมันคือคนหลายมันมีหม่องลงอยู่บ่
จังหวะติ
มันแหย่กันไหม
เนี่ยกันเลยบ่ม่วนเนาะ
แม่น
บ่อนสุดเด้บ่ได้ไปบ่สุดพูน
คุณบ่ได้
สุดพุ่นนะ
มุ่นน่ะ
เออจังไปในทางนี้ทางนี้มันจะไปเรื่อยๆจนสุดแหม
โอ้มันหน้าพ่อใหญ่ไหวพุ่นน่ะ
เออแม่น
บ่ได้ไปจังซี่
ติ เห็นเขาไปหลายอยู่เด้อล่ะ ช่วงหลังนี่เขาไปบ่ส่วนมากก็รถปิกอัพ
แต่ว่าได้ยินผู้เพิ่นเฮ็ดนาอยู่หั่นเจ้าของนาเพิ่นว่า เขาได้มีแต่บัก สองสาม โลเพิ่นว่า
แม่นทางนั้นตัวใหญ่
อืม อยู่ไกลหมองเขาดูดหาดเฮ็ดเนาะ
แม่น แต่ว่าเขาเศร้าดูดแล้วล่ะ
มาจากว่างฟอร์มดูนั่นแม่เขาสูบหาดโดน
เขาเศร้าแล้วล่ะว่า รอน้ำขึ้นแล้วเขาก็มาดูดใหม่
เขาเศร้าสูบเลยสิ
ปีนี้เศร้าแล้วปีหน้าพุ่นมั้ง
คือเหมือนสัญญา
จังหวะเห็นเขายกไปพักหนึงเหรอ
โอ้
ประมาณนี้ครับมื้อนี้เอาเอาก็สิแล้วนี่ครับว่าแม่นติ๊กขอบคุณที่มารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ